เล่าเรื่อง by LEMON INDY เรื่องศพที่สองบทที่9ศพที่สองเธอยังคงจำได้3 ปีที่แล้วในวันเดียวกันนี้เองที่เธอและอริสเดินทางไปงานศพของอาแพรพร้อมกับพ่อและแม่งานศพจัดขึ้นที่กรุงเทพ เพื่อให้ครอบครัวจะได้เอาอัฐิของอาแพรมาอยู่รวมกันกับปู่และยายที่เป็นแม่ของอาแพรในบริเวณวัดเดียวกันพิธีเผาศพจบลงไปเรียบร้อยแล้ว และในตอนนั้นเธอกับอริสรอพ่อกับแม่ของเธอ ที่ช่วยอาพิทักษ์จัดการเกี่ยวกับธุระกับทางวัดพวกเธอนั่งอยู่ด้วยกันบริเวณเก้าอี้ม้าหินอ่อนด้านหน้าบริเวณเมรุติดกับตัววัดแขกที่มาในงานค่อยๆทยอยกลับหลังจากที่จบพิธีเผาศพในเวลาประมาณ 5 โมงเย็น ในบริเวณวัดมีส่วนที่เป็นเมรุตั้งอยู่ตรงกลางลานกว้างซึ่งล้อมด้วยอาคารต่างๆของวัดด้านหลังของเมรุเป็นบริเวณที่พักของพระและลูกวัดทางด้านซ้ายเป็นห้องสำหรับสวดพระอภิธรรมห้องน้ำและห้องส้วม สำหรับญาติหรือแขกที่มาในงานด้านหน้าของเมรุเลยจากบริเวณที่ไอลดาและอริสรานั่งอยู่เป็นประตูทางเข้ามาจากบริเวณโบสถ์และอุโบสถ มีเก้าอี้ตั้งเรียงกันสำหรับให้ญาติพี่น้องมานั่งรอและร่วมฟังสวดและบำเพ็ญกุศลให้กับผู้ตายส่วนทางด้านขวาของเมรุเป็นบริเวณห้องครัวและห้องธุรการของวัด ที่ตอนนี้พ่อกับแม่และอาพิทักษ์กำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพื่อนัดแนะเกี่ยวกับขั้นตอนของพิธีการเก็บอัฐิในเช้าวันรุ่งขึ้นพลไปไหนแล้วล่ะพี่ไออริสน้องสาวของเธอถามน่าจะเข้าไปในวัดแล้วนะเธอตอบภัทรพล น้องชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอกับอริสราพึงอายุได้แค่11 ขวบเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอาพิทักษ์ให้เขาบวชหน้าไฟให้กับแม่ของเขาในช่วงเวลาตั้งแต่ที่อาแพรประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลเสียชีวิต และจนกระทั่งถึงวันนี้ที่เป็นวันเผาศพพลเป็นที่คนเข้มแข็งมากกว่าที่เธอคิดเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราเลยอริสเอ่ยขึ้นลอยลอยไอลดาพอยักหน้าเรื่องแบบนี้ ไม่น่าเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนทั้งนั้นนะพี่ว่าแต่เราก็คงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกทุกคนเกิดมาก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้นเรามีช่วงเวลาอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิต มันขึ้นอยู่แค่ว่าเราจะใช้ช่วงเวลานั้นทำอะไร แสงแดดเริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นสีส้มบอกเวลาว่าพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกญาติพี่น้องต่างๆที่มาในงานทยอยกันกลับจนเกือบหมดแล้ว เหลืออยู่แค่ไม่กี่คนที่ยังยืนคุยกันในบริเวณวัดจากการที่ไม่ได้เจอกันมานาน คนขายลูกชิ้นปิ้งที่อยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้าเริ่มเก็บของในรถเข็นของเขาหลังจากที่ผู้คนกลับกันหมดแล้วเตรียมที่จะเข็นรถไปขายต่อที่หน้าปากซอยแทนพ่อกับแม่และอาพิทักษ์ยังคงนั่งคุยอยู่ในอาคารธุรการของวัด วันนี้ตอนที่พี่มากับพ่อตอนเช้าเจอป้าขวัญอีกแล้วไอลดากล่าวขึ้นเธอหมายถึงเพื่อนบ้านของพวกเธอที่อยู่บ้านตรงข้ามกันป้าขวัญหรือชื่อเต็มๆคือป้าขวัญซวงเธอเป็นแม่ไม้ สามียศนายพันของเธอเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนป้าขวัญไม่ได้ทำงานอะไรนอกจากการออกเงินกู้ให้กับคนในละแวกแถวนั้นแล้วก็เก็บเงินค่าเช่าที่ดินของเธอที่ราคาแพงหูฉี่ป้าขวัญก็เข้าวัดทุกวันนะพี่ไอ เข้ามาทวงหนี้คนในวัดนะซิไม่ได้เข้ามาทำบุญอะไรหรอกเมื่อเช้าก็เข้ามาถามพ่อว่าค่าจัดงานศพมีพอไหมแบบว่าจะยืมจากแกก่อนก็ได้อาพิทักษ์ก็เริ่มมีเงินแล้วนี่พี่ไอจะต้องยืมทำไมละอริศตอบก็นั้นนะ ท่าทางเตรียมตัวมากินดอกจากเราเต็มที่เลยไอลดาพูดกับน้องสาวของเธอในขณะที่หันไปยิ้มกับเจ้าหน้าที่วัดคนหนึ่งที่เดินผ่านมาแล้วพ่อยืมเงินจากป้าขวัญหรือเปล่าละพี่ก็ไม่รู้หรอกนะแต่คิดว่าไม่หรอก ที่เห็นช่วงหลังๆมานี้รีสอร์ทของอาพิทักษ์มีคนแน่นตลอดเลยน่าจะพอมีเงินแล้วคนเราเข้าวัดทุกวันมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีหรอกนะเหมือนกับที่พี่ไอเข้าห้องสมุดที่โรงเรียนทุกวัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเรียนดีเพราะเข้าไปนั่งหลับเลยไม่เคยได้ไปอ่านหนังสือเลยใช่ไหมละอริศตอบเธอด้วยสีหน้ายิ้มยิ้มคุณอริสรานี่พี่ไอลดาเองเราเป็นพี่น้องกันนะคะเธอตอบน้องสาวที่กำลังหัวเราะอยู่เบาๆญาติและคนรู้จักของครอบครัวของเธอและอาพิทักษ์ค่อยๆทยอยเดินทางกลับกับไอลดาและอริสรายิ้มทักทายและไหว้ลาญาติผู้ใหญ่ที่พวกเธอรู้จักที่มาร่วมงานเสียงผู้คนสนทนากันเริ่มที่จะเบาบางลง บ้านของเธออยู่ห่างจากวัดไปไม่มากนักซึ่งในความจริงถ้าขึ้นไปอยู่บนอาคารสูง 3-4 ชั้นแล้วมองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปก็น่าจะพอมองเห็นหลังคาบ้านของเธอ แต่ถ้าขับรถก็จะต้องอ้อมผ่านสะพานกรุงธนทำให้ต้องเสียเวลาอยู่บ้างหลังจากเวลาผ่านไปครู่หนึ่งไอลดาเริ่มสังเกตว่าอริสราเหมือนจะเงียบไปน้องสาวของเธอเหม่อลอยราวกับกำลังตกอยู่ในห้วงของความคิดบางอย่าง พี่ไอ จู่ๆอริสก็เอ่ยขึ้นมาทำลายความเงียบไอลดารอให้น้องสาวของเธอพูดต่อแต่อริสก็นิ่งเงียบเธอจึงหันไปมองน้องสาวของเธอแล้วเอ่ยถามมีอะไรหรืออริสทำท่าราวกับว่าจะพูดอะไรออกมาแต่แล้วเธอก็หยุดไป เธอนิ่งไปพักหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วเธอก็กล่าวออกมาที่ไออาแพรไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุคำพูดขวานผ่าซากนั้นทำให้เธอรู้สึกราวกับกำลังวูบหล่นลงมาจากหน้าผามันเป็นแค่คำพูดสั้นๆประโยคเดียว แต่ก็ทำให้ความรู้สึกของเธอเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหมายความว่ายังไงอริส อัญญประกาศคู่เธอถามน้องสาวด้วยเสียงที่เบาลงตามสัญชาตญาณเธอรู้ว่าอริสกำลังจะเล่าให้เธอฟังถึงบางอย่างที่อริสเองก็อธิบายไม่ได้อาแพรเป็นคนเริ่มทุกอย่างเริ่ม ไอลดาพูดตามน้องสาวของเธอด้วยความงุนงงอย่างไม่รู้ตัวต้องมีทั้งหมด3ตามสัญญา นับจากวันนี้อีก3 ปีจะต้องมีศพที่สองเสียงของน้องสาวของเธอกระซิบอย่างแผ่วเบาตลอดเวลาที่เธอพูดนั้นอริสไม่ได้หันมามองที่ไอลดาเลยแต่สายตาของเธอจับจ้องอยู่ที่บางอย่างไกลออกไป มือของไอลดาเอื้อมมาจับจี้ทองบนสร้อยคอของเธออย่างไม่รู้ตัวคำพูดของอริสทำให้เธอรู้สึกกังวลเธอรู้จักน้ำเสียงของอริสดีเวลาที่เธอจะพูดถึงเรื่องราวที่เป็นเหมือนนิมิตบางอย่างน้ำเสียงของเธอจะแปลกไป และในทุกๆครั้งคำพูดเหล่านั้นมักจะกลายเป็นเรื่องจริงอยู่เสมอที่ไอน้องสาวของเธอพูดต่อในเวลาหนึ่งเร อาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ในความจริงแล้วเราไม่เคยห่างกันเลยไอลดารู้สึกงุนงงกับคำพูดแปลกๆเหล่านั้นของอริสเธอมองตามสายตาของน้องสาวไปยังสิ่งที่เธอมองอยู่ตลอดเวลาในขณะที่กำลังพูดกับเธอ ที่บริเวณเมรุมีอีกา3 ตัวเกาะอยู่ที่หลังคาด้านบนพวกมันมองตรงมาที่เธอก่อนที่จะกระพือปีกบินหายไปพ่อกับแม่เดินออกมาจากอาคารธุรการแล้วเดินตรงเข้ามาหาไปเราไปกันก่อนเถอะ เดี๋ยวพิทักษ์คงจะอยู่ที่นี่กับพลก่อนพ่อของเธอพูดในขณะที่เดินนำไปยังบริเวณที่เราจอดรถกันไว้ไอลดาลุกขึ้นจากเก้าอี้ม้าหินอ่อนที่กำลังนั่งอยู่แล้วเดินตามพ่อกับแม่ของเธอไปเธอหยุดรออริสอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อเห็นว่าน้องสาวของเธอค่อยๆลุกขึ้นแล้วเดินตามมาเธอก็เดินต่อไปเหตุการณ์ในวันนั้นถือเป็นเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตที่ไอลดาจำได้ไม่เคยลืมพ่อไอลดาเอ่ยขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ในท่ามกลางความมืดของโรงพยาบาลแห่งนั้นหลังจากที่เธอเปิดประตูเข้าไปในห้องของอานัทพ่อของเธอภายในห้องสายตาของไอลดาจับจ้องอยู่ที่ร่างที่นั่งอยู่บนเตียงคนไข้ เงาของร่างนั้นตัดกับแสงสีเขียวของป้ายโรงพยาบาลที่ส่องลอดมาจากหน้าต่างเบื้องหลังทำให้เธอเห็นเป็นเพียงเงาดำมืด และเท่าที่เธอรู้ก็คือร่างนั้นกำลังมองตรงมาที่เธอ แสงฟ้าแลบด้านนอกทำให้ภายในห้องสว่างขึ้นมาในพริบตาหนึ่งพ่อเธอร้องขึ้นด้วยความตกใจระคนประหลาดใจเมื่อความสว่างจากแสงแวบนั้นทำให้เธอเห็นว่าร่างที่นั่งอยู่บนเตียงเป็นร่างของพ่อเธอจริงๆเขากำลังมองตรงมาที่เธอพ่อฟื้นแล้วเธอเอ่ยขึ้นอย่างไม่รู้ตัวพ่อของเธอค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงเขาหย่อนเท้าลงทางด้านของเตียงที่หันตรงมาทางเธอใบหน้าของเขาท่ามกลางความมืด ทำให้เธอไม่สามารถเห็นได้ว่าเขากำลังทำหน้าตาอย่างไรไอเข้ามาหาพ่อหน่อยสิลูกเสียงพ่อของเธอพูดขึ้นไอลดาหันกลับไปปิดประตูที่เปิดอยู่ลงแล้วเดินเข้าไปในห้องพ่อเป็นยังไงบ้างคะ หนูเข้ามาหาพ่อเมื่อคืนนี้แต่พ่อไม่ยอมตื่นเลยเธอเอ่ยในขณะที่เดินเข้าไปหาเขาเหมือนจะไม่มีใครอยู่ในโรงพยาบาลเลยแต่เมื่อกี้นี้เจอพลน้องบอกว่าเดี๋ยวอาพิทักษ์จะมา พ่อของเธอยังนั่งนิ่งอยู่บนเตียงของเขาแสงฟ้าแลบเป็นระยะผนวกกับแสงสีเขียวจากด้านนอกหน้าต่างทำให้บรรยากาศภายในห้องดูแปลกประหลาดเธอควรจะไปตามหมอมาก่อนความคิดนี้ผุดขึ้นในใจพ่อ เดี๋ยวหนูไปตามหมอมาก่อนพ่ออย่าเพิ่งลุกขึ้นเธอพูดแล้วเตรียมตัวเดินกลับออกไปที่ประตูห้องไอไม่ต้องไปไหนนะลูกๆมากับพ่อนะเขากล่าวแต่เสียงของเขาฟังดูก้องอย่างประหลาดและนอกจากนั้นยังขาดขาดหายหาย ไปท่ามกลางเสียงของฝนที่กำลังตกหนักและเสียงฟ้าร้องเป็นระยะแสงไฟจากหลอดนีออนของป้ายโรงพยาบาลด้านนอกหน้าต่างที่กระพริบติดติดดับดับเป็นบางครั้งทำให้ความมืดสนิทเข้ามาแทนที่เป็นจังหวะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าบรรยากาศรอบตัวเป็นภาพที่ไม่ปะติดปะต่อรู้สึกเหมือนดูโทรทัศน์เวลาสัญญาณภาพไม่ค่อยดีหรือเหมือนกับเวลาฟังเพลงจากสถานีวิทยุที่คลื่นติดติดดับดับ เธอรู้สึกคล้ายกับความเป็นจริงของสิ่งต่างๆรอบตัวเธอดูบิดเบือนอย่างน่าประหลาดดูคล้ายกับเธอกำลังอยู่ในความฝันไอลดาหยุดอยู่ที่หน้าประตูเธอเปิดประตูห้องแต่ยังไม่ได้เดินออกไป ไอลดาหันมามองที่พ่อของเธอที่ตอนนี้กำลังพยายามลุกขึ้นจากเตียงเพื่อมาหาเธอแม่กับน้องรอพวกเราอยู่มากับพ่อนะไอพ่อของเธอเอ่ยขึ้นไอลดารีบเดินออกมาจากห้องแล้วปิดประตูเธอยืนนิ่งอยู่ที่หน้าห้อง แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นสีหน้าของเธอในตอนนั้นแต่ไอลดารู้ดีว่าใบหน้าของเธอคงจะซีดขาวเหมือนกับความรู้สึกในใจเธอในตอนนั้นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสับสนกับความคิดมากมายหลายอย่าง เหมือนกับว่าเธอรู้และเข้าใจในสถานการณ์ทั้งหมดดีเพียงแค่ไม่ต้องการที่จะยอมรับมันพลเธอต้องไปหาน้องก่อนเธอไม่รู้ว่ายังมีหมออยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่าแต่เธอจำได้ว่าพลเคยบอกว่าอาพิทักษ์กำลังจะมา อย่างน้อยถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีหมออยู่ในโรงพยาบาลแต่ถ้าอาพิทักษ์มาถึงเขาน่าจะรู้ว่าจะต้องติดต่อไปที่ไหนไอลดาวิ่งไปยังห้องของเธอเพียงไม่กี่ก้าวก่อนที่จะถึงห้อง เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนพูดกันอยู่ในห้องเธอหยุดอยู่หน้าประตูห้องยืนฟังเสียงที่ดังอยู่ในห้องของเธออยู่ครู่หนึ่งอย่างลังเลใจ แต่เมื่อเธอจำได้ว่าเสียงภายในห้องของเธอเป็นเสียงของใคร เธอก็รีบเปิดประตูเข้าไปภายในห้องอาพิทักษ์กับพลยืนอยู่ด้วยกันอาพิทักษ์ อัญญประกาศคู่เธอเรียกเขาทันทีที่เข้าไปอาพิทักษ์และพลหันมาหาเธอด้วยความตกใจกับการที่อยู่ๆเธอก็เข้ามาในห้องโดยไม่ให้ซุ้มให้เสียงไอหายไปอยู่ไหนมาอาเป็นห่วงแทบแย่เขากล่าวเห็นไหมพลบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็ตามมา พ่อก็เอาแต่ว่าพลอยู่นั่นแหละอาพิทักษ์ทำไมโรงพยาบาลมืดไปหมดไอไม่เจอใครเลยโรงพยาบาลชนบทนะไอวันนี้ไม่มีคนไข้เหลืออยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยเหลืออยู่ไม่กี่คนน่าจะไปซ่อมเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างนอก เลยไม่มีใครอยู่ที่ข้างล่างอาพิทักษ์ตามหมอให้ไอหน่อยนะคะตามหมอมาทำไมละไอเป็นอะไรหรือเปล่าตามหมอมาที่ห้องพ่อหน่อยค่ะอาพิทักษ์เมื่อกี้พ่อพื้นแล้วไอลดากล่าวขึ้นอย่างเร่งรีบ แต่อาของเธอกลับนิ่งเงียบไม่ตอบอะไรใบหน้าของเขาที่สะท้อนกับแสงไฟจากนอกหน้าต่างมีสีหน้าที่แปลกไปจากคำพูดนั้นของเธอเป็นไปไม่ได้หรอกนะไอพี่อานัทพื้นแล้วจริงๆคะ อาพิทักษ์ไอเพิ่งจะคุยกับพ่อเมื่อกี้นี้เองไอเป็นไปไม่ได้หรอกอาพิทักษ์เอื้อมมือมาจับไหล่ทั้งสองข้างของเธอเอาไว้ที่อานัทเสียไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ความหมายของคำพูดนั้นเป็นราวกับฟ้าผ่ากลางใจของเธอ ไม่นะอาพิทักษ์อัยพึงจะคุยกับพ่อเมื่อกี้นี้เองน้ำตาของเธอเริ่มไหลรินมาอาบสองแก้มไอลดาสะบัดมือของอาพิทักษ์ที่จับตัวเธออยู่ออกแล้ววิ่งออกจากห้องไปเธอวิ่งตรงกลับไปยังห้องของพ่อที่เพิ่งจะกลับออกมา เธอมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องแล้วเปิดประตูเข้าไปอีกครั้งภายในห้องนั้นมีแต่ความว่างเปล่าไม่เคยมีร่องรอยว่ามีใครอยู่เลยรอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาช ณจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา